อยู่กับผมแบม Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มผู้โชคดีคือใครจะได้บัตรทรูนะครับ อันนี้เขียนก่อนว่าไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อคือมันจะเป็นของผมนะฮะ เริ่มสุ่มเลย2คนกำลังเลิกจำนวนผู้โชคดี2คนตกลง โอเคครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค MMO นะครับตอนนี้ผมเขียนชื่อไม่เต็มนะครับ ก็ไปหาดูกันนะว่าใครชื่อว่า MMO นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไป กด ปาล์มนะครับ โอ้โห ปาล์ม โชคดีมากครับผม สำหรับคนที่ไม่ได้ก็รอคราวหน้านะครับ กับผู้โชคดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ เห็นว่ามีคนขอร้องมาว่าอยากเพิ่มอีก2คนได้ครับ เอา3คนเลย ยินดีด้วยนะครับ คุณเบลครับ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ MR ยินดีด้วยนะครับ ผมมีหลายทูครับ แล้วก็ป๊อปคุง Channel โอ้โห น่าจะ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ อีกคนอ้าว เพื่อนผมไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเอาคนเดียวก็พอนะ จุ่มเลย มิสเตอร์มีไปแล้ว โอ้ ต้องขอ อีกคนเดียวเบลได้ไปแล้วนะครับ คุณเบลครับ VZ Gamer เอ้ย VZ โอ้ยินดีด้วยนะครับ คุณผมเขียวครับ ก็หมดแค่รายชื่อพวกนี้ละครับ ถ้าใครไม่มีไลน์ก็บอกใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครที่มีไลน์ผม เดี๋ยวไปแอดในไลน์ผมก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีไลน์แล้วได้รางวัลเพิ่มไลน์ผมเลย ใครที่ไม่มีไลน์ แล้วได้รับรางวัลบอกใต้คลิปเลยครับ ผมจะส่งไปทางไปรษณีย์ให้นะครับ แล้วก็บอกชื่อรหัสไปรษณีย์ด้วยนะบ๊ายบายครับ ก็เดี๋ยวอีกคนนึง เราอย่าเพิ่งลืม คนเดียวครับ ผมมีหลายทูครับ เอา เราเขียนมาหมดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ยินดีด้วยครับกับปาล์ม Channel นะครับ แล้วก็ RZ ไม่ได้ใช่ไหม นี่ครับ ยินดีด้วยครับ คุณผมเขียวครับ มิเตอร์ก็ยินดีด้วยครับ คนนี้ต้องขอลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณป๊อป Channel โอ้โห คุณนี่ได้นะครับ โอเค มังกร โอ้ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมังกรครับ โอเค เดี๋ยวเหลือ2คนครับ RZ กับ KK หรือสกายบ๊อบบูเฮ้ยไม่ใช่สกายแล้วคนเดียว ลุ้นกันครับลุ้นลุ้น ตาดานมีแล้วครับผม มิเตอร์มีแล้วครับผม เฮ้อ ไม่มีชื่อครับผมก็ จบแค่นี้แหละครับ คนที่ไม่มีชื่อนะ ก็ ต้องขอ เสียใจด้วยนะครับคนที่ไม่มีชื่อนะครับเดี๋ยวค่อยรอคลิปหน้านะครับ นะครับ รอคลิปหน้านะ คนที่ไม่มีไลน์ ให้ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปทางไปรษณีย์ให้นะครับ คนที่มีไลน์ก็เพิ่มเพื่อนผมเลย ID ไปหาดูคลิปอื่นๆนะครับคลิปอื่นๆของผมจะมีไลน์อยู่นะครับ นะครับ ซาซายิซา กำลังจะนะครับเอาอีกรอบหนึ่ง ผมครับ คุณปาล์มนะครับไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกนะครับถ้าใครอยากจะให้ทำกิจกรรมแบบนี้อีกกด1ใต้